สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford เก๋ Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้เก๋นำรถนะคะ Ranger นะคะ XLT 4 ประตูคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งเป็นแบบไหนค่ะ ก่อนเราจะไปดูนะคะในเรื่องของการตกแต่งนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น Ranger นะคะ XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ ส่วนในรุ่นนี้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ ในรุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ สีที่เห็นเลยนะคะก็คือสีดำ ส่วนสีที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ ส่วนในเรื่องของการตกแต่งเราไปดูกันเลยค่ะ ที่เห็นเลยนะคะ บนฝากระโปรงนะคะของตัวรถนะคะคันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะเป็นสกู๊ปนะคะ เราเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะคะมันเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับดำด้านนะคะ ส่วนโลโก้คันนี้นะคะ ใส่เป็นโลโก้ม้านะคะ ก็ทำเป็นดำเงานะคะ ส่วนในชุดหน้าเลยนะคะคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นชุด F150 Spider นะคะ ในส่วนของชุด F150 Spider นะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ในตัวกระจังนะคะ เรา ในส่วนในตัวของกระจังของตัว F150 Spider นะคะ ก็จะเป็นกระจังนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมคางหมูชิ้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีตะแกรงนะคะ ส่วนฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD คันนี้นะคะทำเป็นสีดำเงาตัดกับดำด้านนะคะ ส่วนในตัวของตัวไฟจิ๋วนะคะ ก็ติดตั้งนะคะเป็นไฟสีขาวนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังรถนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ในส่วนของตัวแท้งกันชนด้านล่างนะคะ คันนี้ทำเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถนะคะ เพิ่มความดุดันแล้วก็แข็งแกร่งเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว F150 Spider ก็จะมีตัวไฟ C นะคะ เป็นไฟส่องสว่างนะคะ ก็เป็นไฟ C ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ XLT นะคะ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ ก็เป็นโคมไฟเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นฝาครอบไฟหน้านะคะ กันรอยกันกระแทกนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ติดตั้งเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งแบบไม่มีหมุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่ามีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะ XLT นะคะ เดิมเป็นแม็ก17 นะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็ก18 นะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ส่วนไซส์ยางนะคะ เป็น 26560R18 ส่วนยางนะคะ เป็นยางมอนเตอร์ AT3 ใช้งานได้ดีทั้ง All Road และ Off Road นะคะ ในส่วนของตัวฝาครอบแก้มนะคะ เดิมนะคะเป็นโครเมียมนะคะ เราก็ติดตั้งเป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกมองข้างนะคะ มีอันนี้ก็มีไฟเลี้ยวนะคะ จากโรงงานนะคะก็เป็นดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบนหลังคารถนะคะ เราติดตั้งเป็นราวหลังคาแบบทรงสปอร์ตนะคะ ก็คันนี้ใส่เป็นดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวกันสาดก็มีให้ทั้ง 4 ประตูฟิล์มนะคะ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือเราก็ติดตั้งให้นะคะ ส่วนชุดครอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ชุดครอบเรามีให้ทั้งรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็มีให้มาอยู่ในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar ก็คันนี้ติดตั้งเป็น roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander นะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันนะคะ เป็น ตัวห่วงนะคะ แล้วก็ไว้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เวลาเพิ่มฟังก์ชันก็คือติดตั้งเป็นตะแกรงนะคะ ขนสัมภาระนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวของฝาครอบไฟท้ายนะคะกันรอยกันกระแทก แล้วก็พร้อมด้วยเบ้ามือเปิดฝาท้ายนะคะกันรอยกันกระแทกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นปูกระบะนะคะ พื้นปูกระบะเราติดตั้งเป็นพื้นปูกระบะของ Ford นะคะ เอามาอยู่ในส่วนของตัวกันชนนะคะ XLT นะคะ มีกันชนมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราทำงานเปลี่ยนนะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวกันชนนะคะ โดยกันชนท้ายนะคะ รุ่นแขนโอบนะคะของ Outlander นะคะ พร้อมด้วยห่วงโอเมก้านะคะ แล้วก็ในรุ่นของ XLT ก็มีเซ็นเซอร์มาแล้วนะคะ เราก็ทำการย้ายให้มาอยู่ในชุดของกันชนท้ายของ Outlander นะคะ ในส่วนของกล้องด้านล่างนะคะคันนี้นะคะก็ติดตั้งเป็นกล้องนะคะ เป็นติดตั้งเป็นกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังแล้วก็มีกล้องถอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างค่ะ เรามาอยู่ในส่วนภายในห้องโดยสารของรุ่น XLT 4 ประตูนะคะคันนี้นะคะ เป็นปี 2021 ก็จะเพิ่มเป็นตัวเบาะหนังเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัส 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ในส่วนช่อง USB มีให้ 2 จุดนะคะ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์มีให้ 1 จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เรากล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลัง แล้วก็พร้อมด้วย เป็นกล้องถอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ Ford ให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ ในส่วนของปี 2021 นะคะ ในเรื่องของ ความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีเพิ่มระบบ ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ESP นะคะ แล้วก็จะมีของตัวการออกตัวบนทางลาดชันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะมี cruise control นะคะ ลดการเมื่อยล้านะคะสำหรับลูกค้าเดินทางไกลนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจนะคะ กุญแจก็มีให้ทั้ง 2 ดอกเลยค่ะ ก็จบรีวิวนะคะ รอบคันนะคะของคันนี้แล้วนะคะ XLT 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ หรืออยากจะปรึกษานะคะ เกี่ยวกับการตกแต่งที่เป็นสไตล์ของตัวเองนะคะ ก็สามารถโทรหาเกดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0837131888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝาก ช่องทางของ Facebook นะคะ ชื่อเพจ Ford ป้ายแดงโปรแรง byNK นะคะ ในตัว Facebook ก็จะอัปเดตเรื่องโปรโมชั่นให้ทุกเดือนนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทางของ YouTube นะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวนะคะ เป็นแคปหรือ 4 ประตู มีการตกแต่งเป็นแบบไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ